พื้นอารมณ์แบบที่สามนะครับ initial reaction ก็คือการพบปะผู้คนนะ เด็กบางคนเข้าหาคนใหม่ได้ง่ายใช่ไหม เจอคนหน้าใหม่ ยิ้มให้ทันที ไปกับเขาไม่กลัว เจออาหารใหม่ๆนี่กินได้นะ เจอเพื่อนใหม่ในสวนสาธารณะ วิ่งเข้าไปเล่นได้ นะ เด็กกลุ่มนี้เขาก็จะมีข้อดีของเขาก็คือเข้าสังคมได้ง่าย เพื่อนเยอะ กล้าทำสิ่งใหม่ มั่นใจในตัวเองใช่ไหม เรียนรู้เร็ว ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ดีนะ แต่ปัญหาของเด็กกลุ่มนี้ก็คือบางทีก็ มีความเสี่ยงนิดนึง วิ่งไปหาคนแปลกหน้าใช่ไหม อาจจะโดนหลอก ถูกลักพาตัวอย่างเงี้ย ถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รอบคอบใช่ไหม เด็กกลุ่มนี้เขาก็จะลืมไม่ค่อยระมัดระวังตัวเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้น สำหรับเด็กที่เข้าหาคนง่าย ลูกผมเป็นกลุ่มนี้เลยนะ เขาก็เข้าหาคนง่าย เจอใครก็ยิ้มให้หมดนะ เราก็ต้องสอนเขา เมื่อเขาโตขึ้นมาหน่อยนึงก็ต้องสอนเขาว่า คนไหนคุยได้นะ คนไหน ไม่ไม่ให้มาคุย ให้มาถามพ่อก่อน ให้มามาขออนุญาตพ่อก่อน หรือว่าสอนให้เขาอนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อนที่จะไปไหนกับใครนะ อธิบายให้เขาฟังง่ายๆถึงบางสถานการณ์ที่มันอันตรายนะครับ ส่งเสริมจุดเด่นของเขานะฮะ ชื่นชมความกล้าหาญ แล้วก็ความมั่นใจ แล้วก็ให้ลองกิจกรรมใหม่ๆบ่อยๆ แต่ว่าเราดูแลความปลอดภัยนะฮะ วิธีพูดกับเขาเวลาที่ เวลาที่เขาพยายามจะวิ่งไปหาคนที่ไม่รู้จักเนี่ย เราจะต้องพูดว่า อืม ลูกเก่งนะ ที่เป็นมิตรกับทุกคนเลยแม่ชอบ แต่ถ้าลูกเจอคนที่ไม่รู้จักเนี่ย ลูกต้องขออนุญาตแม่ก่อนนะ เออ อย่าเพิ่งเข้าไปคุยกับเขานะ อันนี้ เพื่อความปลอดภัยของลูกนะ ก็เอาสั้นๆแบบนี้นะครับ ลักษณะของเด็กที่ไปกับคนง่ายนะ คู่กัน คู่ คู่ตรงข้ามนะ ก็คือเด็กขี้อายนะครับ ถ้าไปเจอของใหม่แล้วร้องไห้นะ เจอคนใหม่ก็ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขา ไม่กล้าเข้าไปทำ ปฏิสัมพันธ์นะ ไปงานเลี้ยงของญาติอะไรเงี้ย แอบแม่ตลอด ไม่ยอมคุยกับใครเลย คุณย่าให้ขนมก็ส่ายหน้าแล้วซ่อนหลังแม่ นึกออกไหม เออ หรือไปโรงเรียนใหม่ร้องไห้ทุกเช้า อะไรเงี้ย ก็เป็นได้ ก็คือเขา มีความไม่สบายใจเวลาที่เขาไปเจอคนหน้าใหม่ ข้อดีของเด็กกลุ่มนี้ก็คือเขามีความระมัดระวังครับ ก็ปลอดภัยก็ไม่เสี่ยงใช่ไหม เขาดู เขาดูก่อนแล้วเขาค่อยไปหาคิดก่อนทำอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้รีบร้อนที่จะเข้าไปสร้างปฏิสัมพันธ์ แต่ว่า ข้อที่เป็นข้อ ข้อที่ต้องปรับกันหน่อยนึงก็คือเขาอาจจะเข้ากับคนง่าย ยาก ยากเกินไปหน่อยใช่ไหม เวลาที่เจอสถานการณ์ใหม่ๆอะไรเจอคนใหม่เขาก็เครียดง่าย คราวนี้บางที ป้าข้างบ้านก็จะชอบมองว่า เอ๊ะ ลูกทำไมไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนอะไรเงี้ยนะ วิธีการจัดการ เด็กที่มีพื้นอารมณ์แบบนี้นะครับ เด็กขี้อายนะ ผมเรียกง่ายๆเลยแล้วกันนะ ก็คือกลุ่มที่เป็น วิดรอเนี่ยนะ เด็กขี้อายก็คือให้เวลาครับ ไม่ต้องบังคับเขา ให้เวลาเขาปรับตัว อย่าเพิ่งผลักดันให้เขาเข้าสังคมทันที ให้เขาอยู่ ดูก่อนก็ได้นะ ลูกดูก่อนก็ได้ อยู่ใกล้ๆเขาให้ความมั่นใจก่อน เวลาที่จะพาลูกไปไหนในสถานการณ์ที่ต้องไปเจอผู้คนมากหน้าหลายตาคนหน้าใหม่เนี่ย บอกล่วงหน้าครับว่าเราจะไปเจอใครบ้าง วันนี้พ่อจะไป กินข้าวกับเพื่อนนะ เดี๋ยวลูกต้องไปเจอเพื่อนพ่อนะ หรือวันนี้ ลูกจะต้องไปเจอคนนั้นคนนี้ เล่าให้ฟังครับว่า จะต้องไปทำอะไรไปเจอใครนะ พื้นอารมณ์แบบที่สามเนี่ย ก็คือความสามารถของเด็กในการเข้ากันได้กับ คนอื่นๆนะ เข้ากันได้กับคนอื่นๆ ในความหมายก็คือว่า เขาเวลาเขาไปเจอคนใหม่แล้ว เขาสามารถ ผูกมิตรได้นะ ผูกมิตรได้ แล้วก็เข้ากับคนได้เร็ว แล้วก็มาเจอในกลุ่มเด็กขี้อายนะครับ เด็กขี้อายเนี่ย วิธีการดูแลเด็กขี้อายก็คือ ให้เวลาเขาครับ ไม่ต้องบังคับนะ แล้วก็ไม่ต้องกดดันเขาว่าลูกจะต้อง ไปเจอคนนะ แล้วก็เตรียมความพร้อมล่วงหน้าใช่ไหมครับ เราจะไปเจอใคร อยากให้ เขา วางแผนนะฮะ ก็คือเราจะพาเขาไปเจอเพื่อนเราอย่างเงี้ย เราก็ต้องบอกเขาล่วงหน้าว่าเออเดี๋ยวไปเจอนะ แล้วก็ถ้าเขาทำได้ดีเราก็ชม แล้วก็ไม่ต้องบังคับนะฮะ แล้วก็เข้าใจเขาว่า เขาต้องการเวลาหน่อย ถ้าเขาอยากจะแอบหลังเราก่อน เราก็สามารถให้เขาแอบข้างหลังเราก่อนได้ จนกว่าเขาจะมั่นใจนะครับ แล้วก็ คำพูดที่คุยกับลูกเนี่ยก็ต้องเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจนะครับ ก็คือ เอ่อ หนูรู้สึกกลัวใช่ไหม แม่เข้าใจนะ เวลาเจอคนใหม่ๆมันน่ากลัวจริงๆ เดี๋ยวแม่อยู่ด้วยนะ หนูอยากดูก่อนก็ได้เลย อะไรเงี้ย อยากดู อยากดูสถานการณ์ก่อนก็ได้ พอมั่นใจเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยเข้าไปคุยก็ได้นะครับ คือวิธีการสำหรับเด็กขี้อายเนี่ย มันก็มีอย่างนี้นะฮะ ก็คือถ้าเราอยากให้เขาทำอะไรเนี่ย เราก็ทำให้เขาดู อย่างเช่น มีคนถามชื่อ แล้วลูกก็อ้ำอ้ำอึ้งๆเงี้ย เราก็สามารถชวนลูกตอบได้เลยนะ ชวนลูกตอบได้เลยว่า เออ นี่หนูชื่อนี้ ตอบดังๆ แล้วก็ ถ้าลูกรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะตอบ เราก็ยังไม่ต้องบังคับนะ ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปว่าเขาต่อหน้าคนอื่นใช่ไหมครับ ให้เวลาเขาหน่อย แล้วก็ ขอให้เชื่อว่า สิ่งที่เรากำลังสอนเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ขอให้เราเชื่อว่าสิ่งที่ กำลังสอนให้เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็ชื่นชมเมื่อเขาทำได้ดีใช่ไหม